ในสายตาของเธอฉันเป็นคนที่เข้มแข็ง ยังแข็งแรงอยู่ได้โดยไม่ต้องมีใคร เป็นคนไม่น่าสงสาร เป็นคนเข้าอกเข้าใจคงไม่เป็นไร เธอไม่มีเธอ โอ้โหแค่คนไม่น่าสงสารคนหนึ่งที่เธอไม่เคยคิดถึง รู้ไหมน่าสงสารสักเท่าไร อยากจะร้องไห้ก็ต้องยิ้มให้ไม่รู้ร้องยังไงคนไม่น่าสงสารคนหนึ่งที่เธอไม่เคยคิดถึง ก็ไม่เคยยอมรับว่าหัวใจ ทั้งอ่อนแอและอ่อนไหว ฉันอ่อนแอและอ่อนไหว แต่ว่าเธอไม่เคยรู้เลย